เพราะฉะนั้น ก้าวเท้าเข้ามารับราชการ เป็นข้าราชการฝ่ายอัยการ ท่านก้าวเท้าไหนเข้ามาครับ ท่านก้าวเท้าขวาหรือเท้าซ้ายครับ เมื่อท่านก้าวเข้ามา มันจะมีโซ่ตรวนเหล็กกล้าคล้องขาท่านไว้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นวันที่โซ่ตรวนเหล็กกล้าคล้องขา จะขาดสะบั้นเพราะผลของกฎหมายกฎหมายบอกว่า ข้าราชการอัยการอายุเจ็ดสิบปีแล้ว อันเป็นผลให้ พ้นราชการเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราได้รับอิสระแล้ว บัดนี้ เรามาแสดงมุทิตาจิตเรามาแสดงในวันที่พี่เราเป็นอิสระภาพ
สำหรับผู้เกษียณอายุราชการครบ เจ็ดสิบ ปีท่านแรกนะคะ ร้อยโทณรงค์ศักดิ์ลิ้มวงทอง อัยการอาวุโส สำนักงานคดีปกครองขอนแก่น อดีตอธิบดีอัยการภาคสี่
วงศ์เพชรอุบล อัยการอาวุโส สำนักงานคดีปกครองขอนแก่น กราบเรียนเชิญครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ท่านพันพงษ์ธนินซ้อน อัยการอาวุโส สำนักงานคดีศาลสูงภาคสี่ อดีตอธิบดีอัยการภาคสาม
ลำดับถัดไปครับ ท่านบุญสมเฮื่องพลี อัยการอาวุโส สำนักงานอัยการภาคสี่ อดีตรองอธิบดีอัยการภาคสี่กราบเรียนเชิญครับ
ลำดับถัดไปนะคะ ท่านอุดมคำจันทร์ อัยการอาวุโส สำนักงานอัยการคดีศาลสูงภาคสี่ อดีตรองอธิบดีอัยการภาคสี่
ครับลำดับถัดไปครับ ท่านสิริพงษ์เหลืองวงศ์ไพศาล อัยการอาวุโส สำนักงานคดีปกครองขอนแก่นครับ
ไปนะคะ ท่านวีรศักดิ์สัตยานนท์ อัยการอาวุโส สำนักงานอัยการจังหวัดมหาสารคาม อดีตอัยการจังหวัดมหาสารคามค่ะ
สำหรับท่านสุดท้ายเป็นการเกษียณ ด้วยความสมัครใจครับ ท่านพิพากษา ชุมแวงวาปี อธิบดีอัยการภาคสี่สำนักงานอัยการภาคสี่
ท่านเกษียณอายุที่ หกสิบห้าปีค่ะ
หกสิบห้าปีครับ ท่านเป็น คนที่ใช้ชีวิตธรรมดาแต่ผลงานไม่ธรรมดาครับภายใต้สโลแกนที่ว่าซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้
ขอเชิญนะคะเดินตามท่านที่เกษียณอายุราชการมาทางด้านที่นะคะเราก็ร่วมกันได้เลยนะคะหลายคนบอกว่านะคะ ขนาดว่าความยังไม่มีการซ้อมเลยใช่ไหมคะสามารถทำได้เลยนี่คือความสามารถพิเศษของพนักงานอัยการค่ะ
ครับนี่แหละคือความประทับใจของพี่ๆที่จะได้จดจำพวกเราตลอด แซ่เดียว ดามีผู้อำนวยการสำนักงานอัยการจังหวัดนครพนมกราบเรียนเชิญครับ
นายธนาพัฒน์จริยกุลกิจเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานสำนักงานอัยการจังหวัดพลค่ะ
ลำดับสุดท้ายครับนายพนม มโนภัย ลูกจ้างประจำ พนักงานขับรถเองสำนักงานอัยการคดีทหารจังหวัดพยัคฆภูมิพิสัย
บัดนี้ แล้วเดี๋ยวมา ถึงขวัญมีไงเกินมา
บัดนี้
วันองค์ให้เจ้ามาอยู่องค์เกียรติเก้าอย่าได้เศร้าเสียสีให้เจ้าโดกดำดีคือเก่าควันคิ้วเรางามงอนคือคันสอนปลาลามงามแต่งให้ขวัญตาได้ มีขีดไว้ตั้งแต่ศีลาก่อนหินภูกันยังกลอนแสนสีห่วงอาทร กันยังมีมือห่างหวานเว้นจากกันก่อนเฮา ปล่อยหน้าที่ลูกเต้าสืบทอดดำรงตามรักษาคุณความงามดังดำบ่มีเปื่อนผู้เกษียณในปีนี้ มีท่านพิพากษาจุมเวงว่าปีท่านบุญสมเรืองตีท่านพันพงษ์ธนินสอนท่านอุดมคำจันทร์ท่านร้อยตำรวจโทนรงศักดิ์ลิมวงทองท่านสิริพงษ์เพชรอุบล ท่านสิริพงษ์เหลืองวงไพศาลท่านวิรศักดิ์สัตยาธีรานนท์นางรตีแสเตียวดาพี่นางชนะพัฒน์จาริยากุลกิจนายพนมมโนภัยศิลาไปก่อน ท่านว่าที่อัยการสูงสุดนั้นคนสำคัญของน้องพี่ผู้ออกความอาลีมีแต่หักมีแต่ให้
เพื่อให้เกิดความสำเร็จ ชีวิตราชการของพวกเราเนี่ยนะครับ สำเร็จมาได้ถึงเป้าหมาย
คณะกรรมการอัยการภาคประชาชนนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นตัวแทนของอัยการภาคประชาชนในส่วนของสกัดภาคสี่ ทุกจังหวัดเลยนะคะวันนี้มามอบของที่ระลึกค่ะ ให้กับทางผู้เกษียณอายุราชการนะคะคุณชานนท์ลิขิตบรรทูลนะคะ ในฐานะที่นะคะมีส่วนร่วมนะคะในการ พัฒนาสำนักงานอัยการจังหวัดในพื้นที่ของภาคสี่ทุกจังหวัดเลยค่ะคณะกรรมการอัยการภาคประชาชนนะคะก็เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยนะคะก็อยากจะมอบของที่ระลึกนะคะ
ครับนอกจากท่านชานนท์ลิขิตบรรทูลแล้วก็มีดรพนม ศรีแสงปานนะครับประธานที่ปรึกษาของคณะกรรมการภาคประชาชนของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ในส่วนของจังหวัดขอนแก่นก็มานะคะจังหวัดพลก็มาค่ะแล้วก็จังหวัดมหาสารคามนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นครพนมมาครบหมดเลยนะคะภาคประชาชนของภาคสี่ค่ะ
ครับในส่วนของจังหวัดขอนแก่น คุณบวรเสรีโยธินกับคณะก็มาครับอยู่ทางโน้น
เรียบร้อยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะผู้เสียอายุ